วันนี้พาเดินเข้าสวนชะอมนะครับผม สวนชะอม ก็มีทั้งหมดอยู่ประมาณสัก 5 ไร่ครับ เด็ดได้ตลอดปี ตอนนี้ก็ได้เวลาให้น้ำแล้วครับผม ใช้สปริงเกอร์ให้น้ำสวนชะอมครับ นี่ครับผม นี่คนงานของเรา ได้เวลาสปริงเกอร์ให้น้ำพืชผัก นี่อีกฝั่งหนึ่งครับ บนเนินเขาครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ไปกันเลยครับ ไปครับ ไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ อันนี้ก็บ่อน้ำผักกะแยง ผักบุ้ง มีหมดทุกอย่างครับผม มีบ่อปลา คือเรื่องอาหารการกินครบครันครับผม ไปกันเลยครับ นี่ครับผมอีกฝั่งหนึ่ง นี่ก็เป็นสวนชะอมเหมือนกัน มีสวนไผ่ นี่ครับ หน่อไม้ก็เป็นหน่อไม้ที่อร่อย หน่อไม้หวานที่อร่อยมากเลย เป็นบรรยากาศเนินเขาครับผม เป็นสวนเนินเขา บรรยากาศที่ดีมาก นี่ก็สวนชะอมอีกฝั่งหนึ่งครับ เป็นสองฝั่ง เอาบรรยากาศสวนมาให้ดูให้ชมกันครับผม